3-0 พูนสวัสดิ์ครับ นี่พี่บอกแล้วอาร์เซนอลจะชนะ 3-0 นั่นไงเคมเลยเคมเลยนะครับมาเก่งหลังเกมครับ เกมที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนคลับบรูชครับ แล้วก็สามารถคว้า 3 คะแนนที่ต้องการได้ผ่านเข้าสู่รอบ league phase นะครับในฐานะ 1 ใน 8 แน่นอน 100%ไม่ต้องไปเพลย์ออฟแล้วครับ คลิปนี้คุยกันหลังเกมหน่อยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้บ้าง ผมมีบทสัมภาษณ์มาฝากกัน แล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยครับรวบรวมมาในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยครับและคลิปนี้ครับเก่งหลังเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลครับบุกไปเยือนคลับบรูชที่เบลเยียมครับแล้วก็สามารถ คว้าชัยชนะได้แบบท่วมท้นเลยนะครับยิง 3 ประตูเลยนะครับแล้วก็ rotation ผู้เล่นด้วย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับมาวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงหลังเกมกันหน่อยแบบจัดเต็มเลย มีบทสัมภาษณ์มาให้ มีสถิติที่น่าสนใจมาให้ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ นานาที่นำมาฝากกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับ ติดตามเก่งกันได้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ และใครที่เป็นเซียนก่อนเกมที่ทายว่าจะชนะบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะผมทายว่าจะชนะ 3-0 นี่ perfect score เลยนะ เกือบจะบอก 3-1 แล้วด้วย อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาของเรานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย KAÏ GROOMING ครับนี่ครับเครื่องเล็มขนน้องชายอเนกประสงค์ครับก็สามารถที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ แรงสะใจดีเหลือเกินนะครับ เห็นแรงๆแบบนี้มีเทคโนโลยี SafeTech นะครับทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะครับ ไม่บาดเจ็บไม่มีแผลนะครับ และสามารถที่จะโกนขนได้ทุกสัดส่วนของร่างกายเลยนี่ผมเริ่มไปโกนขนส่วนอื่นๆของร่างกายแล้วนะครับ แล้วก็มีหวีรองนะครับ เพื่อทำให้แบบตัดแต่งได้ไม่ต้องเฮี้ยนเตียนก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้ครับมาพร้อมกับนี่เลยครับ KAÏ Cleanser นะครับนี่ครับมีค่า pH ที่เหมาะสมกับน้องชายของเราและรวมไปถึงครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้มี 2 กลิ่นนะ ใครสะดวกกลิ่นไหนก็เชิญได้เลยผมชอบสีฟ้านะแบบ sport sport หน่อยนะครับเขามาคู่กันนะครับมาคู่กันนะครับในราคาพิเศษด้วย แล้วก็เดี๋ยวในช่วง ตั้งแต่ 12 12 นี้นะครับยาวไปเลยเนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่นเพียบมีสีใหม่ๆเพียบนะครับมีสีแดงด้วยนะครับใครอยากจะได้สีแดง limited นะนี่เทพเหนือใครนะครับก็เชิญได้เลยผมว่าจะไปจัดสีแดงหน่อยนะครับจะเป็นแดงอาร์เซนอล <laughs> นะใครสนใจนะครับเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ KAÏ GROOMING เขาจัดให้ขอบคุณไข่ด้วยนะครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับคลับบรูชครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นดานี่ฟานเดนเฮอร์วิลนะครับ กองหลัง 4 คนครับใช้ทางด้านฮูโก้ซีเกครับโจเอล เอร์นันเดสครับแล้วก็มีแบรนดอนเมอร์เคเลนะครับแล้วก็วาคินเซนะครับส่วนกองกลางตัวรับครับใช้สแตนโควิชครับจับคู่กับออเยนดิก้านะครับแล้วก็ แนวรุกครับใช้คาร์ลอสฟรอปนะครับแล้วก็มีวานาเคนนะครับแล้วก็มีทางด้านของคริสตอสโซลิสนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับใช้นิโคโร เทซอดดี้นะครับเทซอดดี้นะครับก็เป็นแนวเป็นผู้เล่น ดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอายุเฉลี่ยเป็นแค่ 22 ปีเท่านั้นเองนะลูกทีมของคลับบรูชนั่นเองนะส่วนอาร์เซนอลครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายาครับกองหลัง 4 คนวันนี้ใช้เบนจามินไว้ยืนขวาซ้ายเป็นไมริสเกลลี่แล้วฮินกาบิเย่เป็นเซนเตอร์ฮาฟคู่กับคริสเตียนนอร์การ์ดนี่วันนี้ใช้นอร์การ์ดเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงไม่พอใช้เป็นเซนเตอร์ด้วยนะครับส่วนกองกลางครับต้องใช้ครับทางด้านของ มาตินซูบีเมนดี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเมริโนเป็น box to box แล้วก็โอเดกาดเป็นกัปตันทีมและ playmaker ครับส่วนแนวรุกครับขวาใช้โนนี่มาดูเอเก้ครับแล้วก็ซ้ายเป็นกราเบียมาติเนลลี่ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นวิกตอร์เยเคเรสครับวันนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์ที่เอาคริสเตียนนอร์การ์ดลงเป็นเซนเตอร์นะเดิมทีผมคิดว่าน่าจะสลับสับเปลี่ยนบ้างแต่ว่าสุดท้ายให้นอร์การ์ดเป็นเซนเตอร์เลยอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันนะก็เกมนี้เริ่มต้นเกมมานะครับถือว่าอาร์เซนอลทำได้ใช้ได้เลยนะครับครองบอลเหนือกว่านะครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากความยอดเยี่ยมของโนนี่มาดูเอนเก้นะครับสามารถที่จะลากตะลุยไปเองนะโหลากเกือบครึ่งสนามนะเวอร์ไหม-1 -2ครับแล้วก็ปั่นโค้งๆนะครับบอลเช็ดเสียบคานสวยงามนะครับเป็นประตูขึ้นนำ1-0นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคลับบรูชเองก็พยายามที่จะตีเสมอนะแต่ว่า อินคาบิเย่ก็ดีเดบิดรายาก็ดีเซฟได้อย่างอุตลุดเลยนะครับแนวรับช่วยกันเล่นดีมากๆเลยนะครับจบครึ่งแรกเลยนำอยู่ด้วยสกอร์1-0ครับครึ่งเวลาหลังครับแม่ต้องบอกแบบนี้เลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไม่ได้เร่งมากแต่ก็ไม่ได้ผ่อนมากนะครับก็พยายามที่จะประคองเกมไปครับแต่ว่ามาได้ประตูที่ 2 อย่างรวดเร็วครับเป็นการขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายครับมาตินซูบิเมนดี้ครับเปิดบอลเข้ามาด้านในครับและโนนี่ครับโนนี่มาดูเอเก้ครับสลัดตัวประกบไปหม่งง่ายๆจ่อๆครับจะไปเหลือไส้อะไรเลยครับนำ 2-0 ครับหลังจากนั้นก็เรียกว่าเล่นง่ายเลยครับแล้วก็หลายคนก็ลุ้นให้มาดูเอนเก้ในแฮตทริกครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้แฮตทริกนะแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกเอาบูคาโยซาก้าลงมาเล่นแทนอาร์เซนอลใช้สำรองครบโควต้าเลยนะครับเอากราเบรียลเชซุสลงมาแทน วิกตอร์เยเคเรสคาลาฟิโอลี่ลงมาแทนฮินคาบิเย่ เอ็นวาเนลี่นะครับหรือว่าอีธานวาเนลี่เนี่ยลงมาแทนมาตินโอเดกาดนะครับแล้วก็เจ้าหนูซาลมอนเนี่ยนะครับมาแทนเบนจามินไว้นะก็เรียกว่าใช้เต็มโควต้านะครับแล้วมาได้ประตู ที่ 3 จากกราเบรียลมาติเนลลี่นะครับอันนี้ก็ยิงสวยนะครับมาจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับก่อนที่จะตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับโอ้โหบอลทะยานเสียบหน้าต่างอย่างสวยงามนะครับอาร์เซนอลนำห่าง3-0ครับแล้วก็จบด้วยสกอร์นี้เลยนะครับจริงๆระหว่างเกมเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าฮินคาบิเย่มียิงชนเสาไปทีหนึ่งด้วยนะแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเติมเกมรุกมาหม่งในจังหวะลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะลูกคอร์เนอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนัยยะสำคัญตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเราจะขาดกาเบรียลมากันเยสไปจนอย่างน้อยจนถึงปีใหม่นะถ้าฮินคาบิเย่เล่นลูกตั้งเตะได้ ใกล้เคียงกับมากันเยสเนี่ยมันจะเป็นผลดีมากกับอาร์เซนอลนะซึ่ง passion ที่เขาทำให้เราดูในเกมนี้มันเห็นแล้วว่าฮินคาปิเย่ทำได้นะครับแต่ว่าผลลัพธ์มันยังไม่ได้เท่านั้นเองนะครับมันยังติดเสาติดนี่นั่นนู่นนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าทำได้ถ้าเบิกสกอร์ในลูกตั้งเตะได้เมื่อไหร่นะผมบอกเลยว่าคุณเอ้ยอาวุธลูกตั้งเตะของเราจะกลับมาร้ายกาจเหมือนเดิมนะอ่ะก็หวังว่าจะดีวันดีคืนนะส่วนคนอื่นๆครับโนนี่มาดูเก้ครับก็เป็น Man of the Match ในเกมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้ rotation ผู้เล่นเยอะจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเดคแคนไรส์วันนี้ได้พักไปเลยนะครับแล้วก็เลนโดทอสซานะครับก็ได้พักนะครับแต่ว่าจริงๆก็เจ็บด้วยแหละนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆนะจริงๆวิลเลียมซาลิบาเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าใกล้จะหายจากการบาดเจ็บแล้วนะก็หวังว่าเกมนัดหน้ากับวูฟเนี่ยจะมีโอกาสได้มีชื่ออย่างน้อยเป็นตัวสำรองก็ยังดีนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเราได้เห็นแล้วว่าคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ด้วยนะครับก็ดีที่ไม่เป็นมิเกลเมริโน <laughs> นะฮะอ่ะจบเกมนะชนะด้วยสกอร์3-0ครับจริงๆยังมีบทสัมภาษณ์ของกาเบรียลเชซุสของโนนี่มาดุยเก้อะไรพวกนี้อีกนะใครสนใจก็ไปตามเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวไงผมไปอัปเดตในเพจให้แล้วกันนะครับแต่ว่าขออนุญาตไปดูสถิติที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมนี้ก่อนครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับถูกโฉลกกับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับเขาทำประตูไปแล้ว5ประตูใน5เกมนะครับ5-6 เกมที่ลงสนามเอาตั้ง6เกมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลลงไปแล้ว6เกมนะก็ในรอบแรกนี้นะครับผ่านมาแล้ว6เกมนะครับมาร์ติเนลลี่ซัดไปแล้ว5ประตูนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับอาร์เซนอลนำโด่งเลยครับมี18คะแนนเต็มนะครับเล่นมา6นัดชนะ6นัดรวดนะครับประตูได้เสียเนี่ยบวก16นะเราเสียประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแค่เกมเดียวนะครับคือเกมที่ชนะบาเยิร์นมิวนิก3-1ครับทำให้ประตูได้เนี่ย17ลูกเสีย1ลูกบวก16ลูกนั่นเองนะครับก็ได้18คะแนนเต็มคว้าตั๋วในการเข้ารอบถัดไปอย่าง 100% แล้วในฐานะ1ใน8นะครับไม่ต้องไปเพลย์ออฟครับนะไม่มีเกมเพิ่มอีก2เกมนะครับทำให้โปรแกรมเราโอเคแล้วนะครับ2เกมที่เหลือครับในรอบนี้ครับรอบ league phase เราจะเล่นทั้งหมด8เกมครับโดยอาร์เซนอลครับจะต้องบุกไปเยือนอิตาลีครับไปเล่นกับทางด้านของ อินเตอร์มิลานนะครับในรายการนี้นะครับในเดือนมกราคมนะครับแล้วก็มาปิดท้ายเล่นกับอามาตีครับในบ้านของเราในนัดสุดท้ายผมเชื่อว่าทั้ง2เกมนี้เนี่ยเราจะ rotation แน่นอนเพราะว่าเกมที่เยือนอินเตอร์เนี่ยนะครับก่อนหน้าเราต้องเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วหลังจากเจออินเตอร์เราต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนั้นน่ะ rotation แน่นอน 100% นะครับนะแต่ว่าจะมากแค่ไหนจะถึงขั้นปล่อยจอยเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่า1ใน8มันไม่ได้มีความหมายอะไรสุดท้ายมันจับฉลากอยู่ดีเพราะมันไม่ได้เราไม่รู้อนาคตว่าเราจะไปเจอกับใครนะครับแต่ว่าการที่มีผลงานที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับทุกคนครับใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษสักครั้งในชีวิตนะไปดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันครับผมเชื้อเชิญเลยนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะมีจัดทริปไปดูบอลเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับอาร์เซนอลพบกับเชลซี เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ นอกจากจะไปดูฟุตบอลแล้วนะครับ ก็จะไปแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของอังกฤษนะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเบนลอนดอนไอนี่นั่นนู่นไปช้อปปิ้งด้วยนะครับ แต่จะไปแบบบ้าบอลหน่อยนะ มีทัวร์สนามถึง 3 ที่เลยเอมิเรตสเตเดียมเดอะบริดจ์ของสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับ แล้วก็มีท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมของสเปอร์นะครับ3ที่เลย ใครสนใจก็มาจอยด้วยกันได้นะ Early Bird ราคา 139,900 บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเดือนมกราคมขยับราคาแล้วนะครับ ใครสนใจจองแค่ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถ inbox มาที่ Facebook Fanpage ก็ได้ หรือจะที่ Line แอดของเก่งกันเนอร์ก็ได้เช่นกันนะครับนะก็มาจอยด้วยกันไปทัวร์ไปดูบอลด้วยกันนะครับ แล้วก็วีซ่าตอนนี้เริ่มทยอยทำแล้วนะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้เสร็จสรรพ ราคานี้รวมหมด full option full package แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ที่พักตั๋วเครื่องบิน ตั๋วบอล ตั๋วเข้าสนามรวมหมดแล้วนะไม่รวมแค่พวกช้อปปิ้งของใช้ส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับนะก็สนใจเรียนเชิญมาดูบอลด้วยกันเยอะๆครับ มาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับหลังเกมครับ ไปที่บทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก่อนครับอาร์เตต้าก็พูดหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนะ โดยเฉพาะการกลับมาของนักเตะที่หายจากการบาดเจ็บหลาย ๆ คนเลยนะครับเริ่มต้นที่ภาพรวมหลังเกมครับอาร์เตต้าบอกว่ามันเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ครับเป็นเกมนอกบ้านด้วยนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับดังนั้นครับต้องยกเครดิตให้กับลูกทีมของผมนะครับที่สามารถคว้าชัยชนะได้ ตอนนี้เราได้ผู้เล่นบางคนกลับมาแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ อย่างโนนี่มาดูเอเก้นะครับ อย่างกราบี้นะครับ กราบี้คือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะ ที่สามารถทำประตูได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ wonderful time นะครับ การได้เห็นกาเบรียลเชซุสกลับมานะครับหลังจากที่เจ็บไป 11 เดือนนะครับ การเดินทางรักษาตัวอันยากลำบากของเขาเนี่ยนะครับได้เห็นในเกมระดับนี้เนี่ยแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาทำได้เนี่ยผมก็มีความสุขด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องยกเครดิตให้กับ ทีมแพทย์ ต้องยกเครดิตให้กับตัวนักเตะด้วยนะครับ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานแล้วก็ยากลำบากมากๆนะครับ เขาเคยเจอช่วงแบบนี้มาแล้วเนี่ยอาชีพการค้าแข้งแต่สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเขารักฟุตบอลแค่ไหนนะครับเราทำให้เขาเนี่ยกลับมาเล่นได้นั่นเองนะเรามีผู้เล่น แนวรับหลายคนที่บาดเจ็บเช่นกัน ดังนั้นมันเป็นเรื่องท้าทายครับกับสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติอย่างเช่นคริสเตียนโนกาที่วันนี้ถูกจับมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะวิธีการเตรียมตัวของเขา passion ของเขาคุณผมบอกให้เขาลงเล่นจะ1นาที2นาที5นาที10นาทีต่อเกม ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเขาก็พร้อมที่จะทำนะครับดังนั้นพวกเราดีขึ้นในฐานะทีม ผมคิดว่าเรามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในเกมนี้มีความสุขจริงๆครับกับชัยชนะ 6 เกม 6 นัดรวดใน UEFA Champions League รอบนี้นะ แล้วก็นัดต่อไปจะต้องเล่นกับอินเตอร์มิลานนะครับเราก็จะพยายามเอาชนะเขาให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็พูดถึงการกลับมาของกาเบรียลเชซุสครับเชซุสเนี่ยผมดีใจเขามากๆครับคุณคงเห็นแล้วว่าพวกเรารักเขาแค่ไหนครับมันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากตลอด 11 เดือนที่ผ่านมาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บเขากลับมาพร้อมรอยยิ้ม พลัง passion คุณภาพระดับสูงในการลงเล่นในเกมนัดแรกหลังจากหายเจ็บนะครับเป็นสิ่งที่น่าประทับใจจริงๆนะครับแล้วก็พูดถึงโนนี่นะครับแล้วก็ประตูที่ทำได้มันน่าเหลือเชื่อมากครับนะคุณพูดถึงความสามารถเฉพาะตัวการเล่นของบุคคลช่วงเวลาแห่งเวทมนต์นั่นใช่เลยครับนะฮะนักเตะที่สามารถรับบอลระยะไกลได้ขนาดนั้นเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งนะครับแล้วก็จบสกอร์ด้วยคุณภาพและความหนักหน่วงแบบที่เขาทำได้เช่นเดียวกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ด้วยนะครับผมคิดว่าในระดับนี้เนี่ยคุณต้องการชนะเกมในระดับนี้นะครับคุณต้องการนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถก้าวมาสร้างความแตกต่างให้กับเกมได้นะครับดังนั้นผมมีความสุขมากๆตอนนี้เราได้ผู้เล่นแนวรุกกลับมาแล้วครับนะก็มีพูดอีกหลายๆคนเลยนะ แล้วก็พูดถึงไอ้เจ้าหนูแซลมอนนะครับ นะครับเจ้าหนูแซลมอนนะครับ ก็ได้ประเดิมสนามนะครับนักเตะอายุแค่ 16-17 ปีเท่านั้นเองนะครับเล่นกองหลังนะครับ ความคิดนี้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนครับความจริงเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับที่ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยนะเราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบครับเพราะเราเจอทีมที่ดีมากซึ่งมีผลการแข่งขันในบ้านที่ยอดเยี่ยมในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแต่เรารู้ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องส่งเขาลงและเขาก็พร้อมที่จะลงนะครับเขาเตรียมตัวมาดีครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้วก็ฟูลแบ็กผมดีใจมากที่เขาอายุเพิ่งจะ16 ปีเองนะครับแต่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับไอ้เจ้าหนูซิมมอนนั่นเองนะครับชื่อเต็มๆคือมาริซิมมอนนะแซลมอนเนี่ยเขาเรียกแซลมอนผมไม่แน่ใจว่าอาจจะออกเสียงคือ SAL อ่ะผมไม่แน่ใจว่า คือเอาตรงๆมันคือควรอ่านว่าแซลมอนแต่มันซันมอนก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหาที่ถูกต้องให้นะครับแต่ประมาณนี้ไว้ก่อนจริงๆผมจะบอกว่าไอ้เรื่องชื่อของนักบอลต่างประเทศอ่ะหลายๆคนที่ซีเรียสอ่ะผมเข้าใจนะไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าผมแค่อยากจะบอกว่าตัวผมเองอ่ะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นฝรั่งเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้คิดมากหรอกเขาก็จะ ดิ้งชื่อฝรั่งหลายๆคนน่ะเป็นชื่อที่ไม่ได้มีความหมายอ่ะเป็นมันจะเรียกว่าไม่มีความหมายเลย <laughs> เป็นชื่อที่มันไม่เหมือนคนไทยครับคนไทยเนี่ยมนชัยอย่างเงี้ยคาถาแห่งชัยชนะเห็นป่ะมันมีความหมายนะครับอย่างหลายๆคนมันเป็นชื่อที่เป็นเอาชื่อของ คนนั้นคนนี้มาตั้งเป็นชื่อเป็นชื่อที่เป็นชื่อจริงๆอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ปะมันไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าก็อย่างฝรั่งเรียกชื่อไทยอ่ะผมจะบอกว่าเขาก็ออกเสียงมนชัยไม่ได้ว่ามนชัยนะเป็นมอนชัยเข้าใจใช่ปะแต่ก็จะรู้ว่าเป็นมนชัยเพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่ค่อยซีเรียสผมตัวผมเองเลยเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนซีเรียสไม่ว่ากันเดี๋ยวผมไปหาไอ้ที่ถูกต้องเป๊ะๆมาให้ไม่ว่ากันแต่ขอใจเย็นนิดนึงน้องมันเพิ่งขึ้นมา16ปีเองนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ อีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับสำหรับในหลังเกมนี้นะแต่จริงๆใครอยากดูครบๆไปดูที่เว็บไซต์สโมสรได้นะ arsenal.com นะ แล้วก็พูดถึง รายการนี้เลยแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับความสำเร็จในการชนะรวด 6 เกม ถือว่ายอดเยี่ยมเลยไหมนะครับอาร์เตต้าบอกว่าไม่ครับ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเราขาดผู้เล่นหลายคนผลงานมันฟ้องนะครับแต่ว่าแต่ละเกมมันแตกต่างกันออกไปเกมเจอบาเยิร์นมิวนิกก็แบบนึงเกมเราไปเยือนบิลเบาก็แบบนึงในบ้านก็แบบนึงนะครับแต่มันดีมากครับที่เราสามารถปรับตัวกับทุกสถานการณ์ได้ และนั่นสร้างความมั่นใจว่าเราจะสามารถมาเยือนสนามแห่งนี้ หรือทุกๆที่คว้าชัยชนะได้นั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับก็มองว่ายังจะต้องมีคือดีใจที่ทีมปรับตัวได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มองว่าทีมแบบเยอะเลิศเลย perfect อะไรแต่อย่างใดนั่นเองนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์หลังเกมของมิเกลอาร์เตต้าครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ